กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะฮะเราจะมาทำเมนู ผัดพริกแกงกุ้งสดกันนะครับผมโอ้โหวันนี้กุ้งตัวแบบ ไซส์เบ้งๆเลยนะฮะไซส์จัมโบ้เลย <laughs> ทำยังไงไปดูในคลิปได้เลยครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะคุณบาทเย้ กดขี่กดสิ
ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับเล็กน้อยนะฮะตามด้วยพริกแกงเผ็ด1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับพี่ๆ เราจะค่อยๆผัดไปนะครับ ไฟกลางค่อนอ่อนได้นะครับผมนี่ น้ำสะอาดเล็กน้อยนะฮะอันนี้เป็นน้ำล้างถุงนะครับผม พริกแกงเผ็ดของเรานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเจ้าประจำแล้วนะฮะดูบรรยากาศฝนตกหนักมากนะฮะที่ลำปางนะครับพี่ๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวคุณหวานใจเพิ่มพริกแกงเผ็ดมาเห็นไหม รวมๆก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับพี่ๆน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับผม แล้วเราจะผัดไอ้พริกแกงของเราให้แตกก่อนนะแตกมันนะครับผม แตกมันแล้วมันก็จะหอมนะฮะ ของเจ้านี้ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับพี่ๆ ถ้าเราเจ้าไหนอร่อยเราก็จะกินแต่เจ้านั้นเราจะซื้อแต่เจ้านั้นนะฮะ เวลาทำกับข้าวมันจะได้ปรุง ง่ายๆสะดวก ปรุงทีเดียวอยู่แหละ <laughs> ขี้คุยจังเลยมั้ย ผงปรุงรสนะครับกับน้ำตาลทรายอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราจะปรุงกันก่อนนะครับผมส่วนกุ้งนี่เราจะใส่ทีหลังนะฮะ เหมือนเดิมนะครับพี่ๆถ้ามันแห้งไปพี่ๆสามารถเติมน้ำได้นะครับ น้ำสะอาดนี่แหละน้ำปกติเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องน้ำสต๊อกอะไรล่ะฮะนี่ พริกหนุ่มกับพริกแดงนะครับผมหั่นแฉลบตามชอบได้เลยนะครับ นั่นนะแวบๆเนี่ยผงชูใจนะฮะเนี่ยอุตส่าห์รีบใส่แล้วนะยังถ่ายทันอยู่ น้ำมันหอยนะครับ1ช้อนโต๊ะ นี่ เดี๋ยวเราจะปรุงให้มันแบบอร่อยก่อนนะครับผมนี่แหละคนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพระเอกของเราก็จะมาแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังนั่งรถสองแถวมาอยู่นะครับผม นี่มาแล้วนะฮะ กุ้งขาวไซส์จัมโบ้นะครับผม ปอกเปลือกผ่าหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ไซส์ประมาณ30ตัวโลนะฮะ หลังจากนี้พี่ๆก็ค่อยๆผัดนะฮะ ผัดจนกว่า กุ้งของเราจะเด้งจนที่เราพอใจนะครับผม บางคนก็ถ้ามันสุกเกินไปมันก็จะหดนะฮะ หดมันเนื้อมันก็แข็งนะครับผม ถ้าเอาแบบพอดีพอดีก็ได้นะฮะพี่ๆเนี่ยบางคนเอาขึ้นเลยนะแค่เนี้ย บางคนเอาแค่สะดุ้งนะฮะอันนี้คือบอกได้คำเดียวว่าหวานเจี๊ยบนะฮะ โรยนะฮะใบมะกรูดหั่นฝอย ตามชอบได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ย เราจะคลุกเคล้ากันอีกครู่เดียวนะครับพี่ๆเนี่ย ดู เดี๋ยวเราจะผัดให้น้ำของเรานี่งวดลงนิดหน่อยนะฮะนิดหน่อย ขออภัยในเสียงที่เซ็กซี่อีกแล้วนะฮะ ไอทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผม I love you <laughs> กุ้งเด้งแล้วนะฮะ ตักใส่จานได้เลยพร้อมทานนะครับผมกับเมนู ผัดพริกแกงกุ้งขาวไซส์จัมโบ้ <laughs> ดู หวานใจถูกใจสิ่งนี้นะฮะคุณแม่ผมชอบมากๆเลยนะฮะ กุ้งสดแบบนี้นะครับ นานๆทีนะฮะนานๆทีจะมีไซส์หลุดๆมาแบบนี้นะครับ โรยใบมะกรูดหั่นฝอยอีกจากรอบนะฮะ เป็นอันเสร็จนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับลูกถ่ายแม่ทำลาไปแล้วสวัสดีครับ